หน้าที่ครับ
อืม
เต็มใจเต็มใจคือส่วนคือในส่วนตัวก็ชอบด้วย แต่ว่ามันก็เป็นบ้านเช่าอ่ะคือมันไม่ใช่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออยู่กันสักประมาณสักสามสี่วันมันก็เริ่มแบบเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆมาทำสมาคมเอ่อพ่อบ้านที่ที่ดีเป็นตัวอย่าง
เออ
ผมต้องได้ถ้วยรางวัล
เออ
สมัยก่อนผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันครับ แล้ววันหนึ่งผมก็เป็น expert ทางด้านนี้อาจจะต้องลองลองดูครับลองดู
เป็นไงความหวานความหวานหน่อยพี่เจมส์
อ่ะ ล่าสุดไป
เออ
birthday กันไกลถึงฝรั่งเศสเลยอะยังไง
อ๋อใช่ครับก็ เป็นจริงๆเป็นทริปไปทำงานครับ
อ่า
ทำงานที่ฝรั่งเศสแต่ว่าขอขอยืดเวลาแหละหมายถึงว่าไปทำงานอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็แล้วก็เชื่อมต่อหน่อยแบบว่าอยากไปเที่ยวกันก็เลยไปเที่ยวกัน
อ่า ไปเที่ยวต่อหน่อย เออ
ด้วยเลยไหม
เขาไม่นับครับ
เออเออ
อ่า
ใช่ใช่คือคือจริงๆก็แบบหลายๆคนก็ถามแบบฮันนีมูนอะไรเงี้ยผมก็
เออ
เออ
แล้วผมก็ไปถามเขาดูว่าเออทริปเนี้ยมันฮันนีมูนไหม
เออ
บอกไม่นับเขาบอกว่า
เออ
แล้วแล้วข้อจำหรือว่าเอ่อ ข้อจำกัดความของคำว่าฮันนีมูนแปลว่าอะไรบอกว่าไปเที่ยวสองคน
เออ
feeling ดี
อ่าอ่าแบบตั้งใจไปเที่ยวไงไม่ต้องไปทำงานอะไรหรือเปล่าความหมายเขา
เออ เออ เออ
ต้องแยกต่างหาก
อันนี้มันทำงานด้วยไงมันก็เลยไม่เป็น
อืม
ๆเออ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปออสเตรเลียก็ไปสองคน
อ่า
อ่า
แต่ก็แต่แต่ก็ยังไม่ได้นับอยู่ดีครับ
เขานับไหมคะ
เออ
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปนับตอนไหนแต่ว่า
feeling feeling อาจจะยังไม่ดีไง
โอเคงั้นเดี๋ยวลองไปเดี๋ยวมีแผนรอบหน้าเดี๋ยวไปลองดูว่า feeling ดีไหม
เออ เออเออ
หรือว่ามันต้องเป็น plan ที่ตั้งใจสองคนว่าเราจะไปที่นี่จริงๆด้วยกันเออคุยกันแบบจริงจัง
เออ
แต่ว่าตั้งใจหมดครับตั้งใจตั้งใจตั้งใจหมดทุกที
อืม <laughs> มีถามมีถามโฟมไหมว่าทำไมถึงไม่นับสักที
เออ
มีถามเขาตรงๆไหม
หรือว่าเขาหลอกเราพาไปเที่ยวไปเรื่อยๆเรื่อย
เออหรือเขาอยากจะเป็นฮันนีมูนเรื่อยๆหรือเปล่า
คือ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 จริงๆแล้วอ่ะในในปีนี้หมายถึงว่าคือเราอ่ะตั้งตั้งใจว่าจะไปเที่ยวกันแบบว่าแบบบ่อยหน่อยเพราะว่าคือเขาเขาก็บอกว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาคือผมมาแบบทำงานมาตลอดแล้วยังไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าเดินทางไปแบบไปเที่ยวด้วยกันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคือไปแต่ว่าก็อาจจะแบบไปสักปีละครั้งหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออขอขอแบบขอขอสักหน่อยละกันอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีสักสามทริปสี่อีกอีกสักอีกสักสามสี่ทริปอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ เออ
ๆเออ
ใช่แต่ว่านั้นก็ตรงวันพอดีก็เลย
เอ
เออ
birthday เขาที่นู่น
มีของขวัญอะไรให้
อทำเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมคะ วันเกิดให้อะไรบ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยให้ความรัก
ใช่
กลับมาก็ไม่มีเลย
อย่างเดียว
ใช่ <laughs> ก็จริงๆก็บอกเขาแล้วแหละครับว่าเออแบบไม่ไม่ได้มีของขวัญให้อะไร
เออ เค้กอะไรก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มีครับอ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่มีด้วยครับ
เป็นการหอมหนึ่งฟอดนะคะ
ก็บอกว่า birthday ครับแล้วก็
อ่าก็ไปอวยพรอยู่อ่าอวยพรอยู่
มีความสุขมากๆครับ
เออ
อวยพรอยู่
เออแต่โฟมเขาก็ไม่ได้แบบ need อะไรพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ใช่คือเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมผมก็แซวเขาไปเล่นๆว่าถ้าอยากได้อะไรก็บอกเดี๋ยวเอามาให้หมดอะ
เออ นี่
แต่คุณไปต่างประเทศคุณก็ยังเป็นพ่อบ้านอยู่นะเห็นเก็บกวาดทุกสิ่งอย่างเออ
อ๋อใช่ครับก็
อืม
หน้าที่ครับ
อืม เต็มใจเนาะอันนี้เจมเต็มใจ
เต็มใจเต็มใจคือส่วนคือในส่วนตัวก็ชอบด้วยแต่ว่าคือคือมันแบบมันก็เป็นเป็นแบบบ้านเช่าอ่ะคือมันไม่ใช่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออยู่กันสักประมาณสักสามสี่วันมันก็เริ่มแบบเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆมาทำ
เออ เออ
เออ
เออ
ผมก็เข้าสมาคมอยู่แล้วครับ
นี่อันนี้เป็นสมาคมพ่อบ้านอะไรฮะ
แต่กลัวเมียไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็เป็นสมาคมเอ่อพ่อบ้านที่ที่ดี
อ่าพ่อบ้านตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง ผมต้องได้ถ้วยรางวัล
เออ
อืม
เออ
เราอยากจะบอกอะไรกับผู้ชายที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยอยากจะทำงานบ้านไหมคะเราลองให้เขาเออยังไง
สักที่ ทำได้ยังไงครับ
เออ ไม่ถึง เออ
อ๋อ
ลองอยากให้เขาเปิดใจลองทำแบบเราดูไหมเออ
เออ
อ๋อ
เออ
สมัยก่อนผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันครับ
นี่
เพิ่งมาเริ่มเป็นตอนไหนอะ
แล้ววันหนึ่ง
แล้ววันหนึ่งผมก็เป็นเอ็กซ์เพรททางด้านนี้
นี่
ก็ก็ อาจจะต้องลองลองดูครับลองดู